เฮ้ย เฮ้ย มาถึงแต่เช้าเลย โอ้โห ดีใจใหญ่เลยวันนี้ครับผม ได้เจอเพื่อนรักอีกแล้ว คำหมื่น ศรีนวลครับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม โอ้ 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 ศรีนวลมาถึงแล้วครับ โอ้ ศรีนวลมาถึงแล้ว โอ้ เฮ้ย เห็นกันไหม เฮ้ย เห็นไหม เฮ้ย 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 มาถึงแต่เช้าเลย โอ้โห ดีใจใหญ่เลยวันนี้ครับผม ได้เจอเพื่อนรักอีกแล้ว คำหมื่น ศรีนวลครับ มาแล้วครับ คำหมื่นนี่มาถึงตั้งแต่ตอน 5 ทุ่มนะครับ ส่วนศรีนวลก็พักอยู่ในระหว่างทางก่อนนะครับ ค่อยมานะครับ เช้านี้มาถึงเจอกัน จำกันได้ครับ และก็คิดถึงกันมากด้วย คำหมื่นดีใจมากๆ ครับผม ได้เจอศรีนวล ดูครับ อาการก็จะออกนิดนึงแล้วครับ วันนี้ก็จะแห่งานด้วยกันครับผม แม่ๆ FC ลุ้นเลยครับผม เราต้องให้เขาเข้าหากันก่อนนะครับผม ให้เขาได้คุยกันตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับผม เพราะว่าตอนแห่งานเขาจะได้ไม่ต้องทักทายกันนะครับ ต้องให้เขาทักทายกันตอนนี้เลย ตอนนี้นะครับคำหมื่นแล้วก็สีนวลอยู่ที่บ้าน คูขาด ตำบลบัวสะอาดอำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะครับก็เป็นงานเล็กๆนะครับงานเล็กๆจัดไม่ได้จัดใหญ่โตอะไรนะครับผมไม่ได้เตรียมการเตรียมงานอะไรยิ่งใหญ่มาก เป็นงานเล็กๆนะครับ ช้างสองเชือก ดูสีนวลเหมือนจะหิวอ่ะยังไม่สนใจคำหมื่นนะครับ นุ้ยมีเสียงด้วยคำหมื่นมีเสียงด้วย สงสัยคิดถึงมากอ่ะ อ๋อพูดว่าอะไรนะคิดถึงเหรอ สีนวลสงสัยหิวครับเดินหาของกินเลย ยังไม่สนใจเพื่อนเลยครับ ครับเดินหาของกินบรรยากาศดีครับผมท้องฟ้าแจ่มใสครับผม ก็ หลายวันที่ผ่านมาแถวๆนี้ฝนตกนะครับแต่เขตนี้มาพอที่เรามาวันนี้ก็ ฝนเริ่มหยุดแล้วนะครับผมฝนเริ่มหยุดแล้วถือว่า ดีครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ร้องอีกฝั่งหนึ่งก็หิวอยู่ครับผมดูครับ สีนวลต้องไปผูกไปมัดนะครับผมเพราะว่า มาถึงต้องหาที่ผูกที่มัด ที่ผูกที่มัดก็ไม่ค่อยมีนะครับ ก็ต้องเดี๋ยวเจอกันอีก ในช่วงที่จะแห่งานนะครับก็ต้องอยู่คนละหลัก ผูกใส่รถเลย ถอยรถมาผูกกินยานี่
แต่มากำลังได้คัดโตหมู่บ้านฝนต
โอ้เสบียงอาหารสีนวลเยอะเลย เอาลงมาฝากคำหมื่นหน่อยเร็ว โอ้อาหารเต็มเลยมีอ้อยด้วย ส่วนทางนี้อยากจะมานะครับ อยากจะตามมา ยืนร้องยืนคำรามอยู่นะครับ อยากจะตามสีนวลไป คิดถึงกันมากนะ
เกี่ยมันก็เป็นจังซั่น
ใช่
นั่นน่ะอันต้นข้างล่าง
เอา สั่งแก้มป่องเนาะ พี่สมหวังถามว่าทำไมแก้มคำหมื่นเป็นแบบนี้ มันก็ช้างแก้มป่องไงแก้มย้อยนะน่ารักน่ารักไง นี่พี่สมหวังถามว่าแก้มทำไมเป็นแบบนี้คำหมื่น ทำไมแก้มบวมๆแบบนี้ ก็ฉันคนสวยเนาะแก้มสวย นี่ฉันมีแก้มไง แก้มฉันมีสองข้างเลยแก้มฉันสวยแก้มป่องอ่ะ นู่นครับผู้อยู่คนละหลักกันนะครับผมที่นน ที่นนอยู่หลักนั้นนะครับ ครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพังคำหมื่นด้วยครับผมวันนี้นะครับแห่งาน ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาครับ ช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามครับ อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจคำหมื่นและก็สีนวลได้ครับ สวัสดีครับ